นี่นะครับดูดิอันนี้บางอันนี้ก็ใส่ขี้ไก่เหมือนกันนะ ดูดิ ดูดิ นี่หน่อนี่แม่ใช่ไหมหน่อหนึ่งหน่อสองมาเริ่มเลย ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา ลุงกลมอยู่ที่แปลงไผ่สวนไผ่ Nanaaphan นครนายกครับ วันนี้เรามาดูแปลงไผ่ซางหม่นเพื่อขุดล้อมกัน อายุตั้งแต่เดือนธันวา4 เดือนเต็มๆครับ ตอนนี้มันมีที่เราจะต้องขุด หลายท่านก็สนใจมานะครับวันนี้ลุงก็จะขุดไปส่งด้วยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือจะลองว่าขุดตั้งไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะไปดูกันในอนาคตนะครับว่าตั้งไว้แล้วเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้เราจะขุดเพื่อส่งก่อนพรุ่งนี้เราจะส่งไปรษณีย์เดี๋ยวเราก็จะให้ดูขั้นตอนการส่งด้วยเลยนะครับไปดูการขุดกันก่อนมา นี่เรามาดูวิธีการที่เราจะขุดนะครับก็คือ4 เดือนแล้วครับนี่ดูลำอย่างนี้นะครับนี่ นะเดี๋ยวเราจะขุด ในแปลงก็จะมีหลายแบบเราจะคัดเอาที่สวยๆครับ นี่ดูหน่อแรกก็ นี่ครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับต้นแม่นะครับแล้วก็แตกออกมาพอแตกออกมาแล้วก็ดูดิครับนี่ใหญ่เร็วมากบึ้มเลย แต่อันเนี้ยจริงๆความรู้สึกของลุงนะ มันอ่อนไปแต่จะลองด้วย ดีเลยครับนี่แบบนี้นะ เนี่ยแบบนี้ดีสุด คือ ใหญ่แต่ว่าก็ไม่ต้องอ่อนไม่อ่อนนะ นี่นะครับ เนี่ยคนเอาไปปลูกก็ชดเชยเลยครับ4 เดือนเนี่ยตอนนี้แบบดูแลยังดีนะเพราะว่าให้น้ำ นะครับมันก็จะโตต่อเนื่อง เดี๋ยวมาดูจากที่เราวางนี่ ที่แค่ กระแทกกระแทกนี่คือหวังให้ดินมันออกนะ บางทีลุงกระแทกพวดให้ดินมันออก
เอาคอได้เลย
นี่นะครับนี่ถ้าเกิดเราปลูกเอาหน่อไม้นะ4 เดือนเราก็ตัดหน่อไปก่อน เข้าท่าเลยเนี่ย มันต้องมีแหล่งน้ำนะ โอ้โหดิหน่อ นี่ เพียบเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9จะขึ้นหน่ออีกแล้วนี่ นี่ มาดูดิหน่อเริ่มเลย4 เดือนเต็ม4 เดือนเต็ม เราจะเวลาเราส่งไปรษณีย์นะครับเขาห้ามเกิน1 เมตรอันนี้ตั้งแต่นี่นะ นี่ประมาณ70 เซน นี่75 เซนก็โอเคนะ อยู่ในเกณฑ์นี้แต่ว่าดินเดี๋ยวเราเคาะอีกนิดหน่อยไม่งั้นน้ำหนักมันเกิน นะครับนี่ ดูนี้เนี่ยโอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ส่งไปรษณีย์แต่ถ้าเกิดท่านมารับเองเนี่ยดีที่สุดแล้วเนี่ย มารับเองดีกว่า หรือก็ไม่งั้นก็ไปส่งกัน เนี่ยมันช่วยทำให้ชดเชยเวลาไป4 เดือนนะครับนี่ ชดเชยเวลาไปเยอะเลย
สั้นไป
เราก็จะ นี่นะครับดูดิอันนี้บางอันนี่ก็ใส่ขี้ไก่เหมือนกันนะ ดูดิ ดูดิ นี่หน่อนี่แม่ใช่ไหมหน่อหนึ่งหน่อสองมาเริ่มเลย นี่หน่อที่มุดอีก อันนี้เราเคาะดินนะครับไม่ใช่ว่าไม่รักเขานะเราเคาะดินแล้วก็เลยโยนแรงๆ เคาะดิน โอ้โหอันนี้ดูนี่ กกนี้นี่ ดูนะ1 2 3อะไรรู้ไหมตรงนี้เวลานั่นผมเอาน้ำมาทิ่มไว้ไง พอน้ำมาทิ่มเท่านั้นแหละดูดิ
เอาดินออกทุกคน
1 2 3น้ำมาทิ่มไว้ แป๊บเดียวดูดิ น่าตื่นเต้นผมรู้เลย นี่นะ รู้ได้เลยน้ำนี่มีส่วนเยอะมากแล้วก็อย่างหนึ่งดินมันไม่ถึงขนาดแย่มากเลยนะ แต่ถ้าเกิดดินดีด้วยอ่ะโหน้ำนี่แหละ น้ำดีๆนี่ เอาแล้ว อย่างนี้นะคนไหนที่ทำนาเนาะแต่สำคัญว่าน้ำต้องดีนะปลูกไว้ โอ้ตัวนี้เลย ตัวนี้เลยครับ 3อันนี้คือ30กว่านิดๆครับที่เราจะต้องส่งให้กับ ผู้มีพระคุณลูกค้าเรานะครับเนี่ยนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยเดี๋ยวเราไปเคาะดินออกบ้าง หลังจากที่เราได้อย่างนี้มาแล้วนะครับส่งไปถึงมือของท่านแล้วเนี่ยของมือลูกค้าแล้วเนี่ยเราจะทำไงต่อก็ถ้าท่านใดปลูกเลยได้ก็ดีแต่ต้องมีน้ำรดนะปลูกเลยครับเนี่ยแบบเนี้ยปลูกเลยแล้วมีน้ำรด แต่ถ้าเราไม่ปลูก เอาไปรอไว้อะเอาไปขุดหลุมเหมือนเราปลูกกันแหละแต่บางทีเราไม่ต้องไปปลูกแบบห่างๆปลูกชิดๆๆๆระวางลงไปในพื้นขุดหลุมนะครับแล้วก็รดน้ำรออาจจะอีก1 เดือนข้างหน้าฝนดีๆถึงจะถอนเอาไปปลูก ท่านใดมี ดีกว่านั้นคือมีขุยมะพร้าว มีฟาง มีแกลบขาวแกลบดำได้หมดเลย4 5 6อย่างเนี้ยโปะไว้นะครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ครับแต่ก็จะมีปัญหาเหมือนกันถ้าเกิดรดน้ำไม่ถึงมันจะเจอตรงนี้ครับไปดูไป อันนี้ลุงก็ทดลองมาแล้วครับว่าหลังจากที่เราขุดเสร็จแล้วไปดูกันไป ขุดเสร็จแล้วเนี่ยลุงทดลองเลยไม่ต้องทำอะไรกับเขาเลย อ่อนๆด้วย นะเดี๋ยวใช้เท้าแหวกๆซะหน่อยอ่อนๆด้วย นี่อันนี้มาปลูกอย่างนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย ประมาณสัก15 วันได้แล้วนี่อ่อนครับอันนี้ที่ด่างๆนี่ไม่ใช่อะไรเหี่ยวนะเนี่ยแต่นี่มันพอรดน้ำมันก็ฟื้นขึ้นมามันก็เลยกลายเป็นเหมือนลายๆนะครับนี่แล้วดูดีมีหน่อใหม่แล้วด้วยนี่ มีหน่อใหม่ขึ้นมาอันนี้ไม้เรามาปักนะครับนี่ ไม้มาปักให้มัน ดามมัน เนี่ยครับอ่อนๆเลยครับ ลุงลองแล้วเอาอ่อนเลย แล้วก็ทิ้งไว้2 วันแล้วถึงจะมาลงดินแล้วก็รดน้ำอะไรเนี่ยก็รอดครับ แต่ใหม่ๆมันน่ากังวลมากมันเหี่ยวหมดเลยนี่หน่อใหม่อีกตัวแล้วนี่เห็นยังนี่หน่อใหม่ นี่ก็หน่อใหม่นี่มี5 อัน เขาเรียกว่าสดชื่นหมดแล้วใหม่ๆอ่ะกังวลอยู่คือ ที่มันเจอปัญหาคือมันจะเหี่ยวอยู่พักหนึ่ง เหี่ยวอยู่พักเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาไปแล้วเนี่ยถ้าท่านใดปลูกเลยต้องระวังเรื่องการรดน้ำตอนนี้หน้าแล้งๆไงต้องให้น้ำดีๆเลย หรือเอาไปรอหน้าฝนหรือสั่งกับช่วงหน้าฝนก็แล้วกัน เอาไว้4 วัน 5 วัน 6 วันโดยไม่ต้องทำอะไรได้ไหมได้ นะได้เหมือนกันมันก็ไม่เป็นไรเอาไว้หมกไว้ที่ร่มๆนะก็ไม่มีปัญหาครับ นี่คือสภาพที่เราพร้อมจะส่งนะครับก็คือนี่แม่มันนะนี่นะเห็นไหมครับแม่มันกลุ่มหนึ่งอันนี้ลูก นี่ลูก แล้วก็นี่หน่อนะอันนี้เราพร้อมที่จะส่งนะครับความยาวก็ไม่ให้เกิน 1 เมตรนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราชั่งเดียวๆนะลองดูนี่ ลองจับไว้เบาๆนะ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่
1.5 กิโล
โลครึ่งนะอันนี้ลองอันนี้อันนี้2 อันนี้เท่าไหร่เอ่ย2 อันลองดู2 อัน
4 กิโล 2 ขีด
4 กิโล 2 ขีดก็คือ2 โลแล้ว มันไม่แน่นอนเนี่ยตัวนี้จะทำให้หนัก นะนี่แม่ใช่ไหมนี่ลูก แล้วนี่พร้อมที่จะส่งเดี๋ยวเราก็จะตัดแล้วก็ส่งแบบนี้ไป ลองดูอีกสักอันนึงตัวอย่างแล้วเราใส่นี่ไปนะ เราใส่เดี๋ยวใส่ถุงนี้ไป นี่น้ำหนักต้องห้ามเกิน20 กิโลต่อตะกร้านะครับเราก็จะหาวิธี คือจะลดน้ำหนักมันก็คือเอาดินออกอะครับ นี่เราล้างงี้ครับแต่ว่าไม่ใช่ล้างเกลี้ยงก้อนเลยนะ ต้องล้างแต่ว่าต้องให้แห้งก่อน ให้ค่อนข้างหมาดๆก่อนถึงจะแพ็คได้ เดี๋ยวเราจะชั่งดูสิโอ้ดูดิครับนี่ดูนี้ดิ
นี่มีสามหน่อเนี่ย
โอ้โหนี่ก็3นี่ดูนี่ดูนี่ นี่ นี่3 4อะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหเพียบเลย2 3 4นี่กำลังจะ5 6โอ้โห7ดูสิ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห มันไม่ได้อย่างนี้นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะมัดอย่างนี้นะครับ
เอายกอันนี้ขึ้น
มัดรวมกันแล้วก็ความยาวห้ามเกิน1 เมตร แล้วก็น้ำหนักห้ามเกิน20 กิโลนะครับแล้วนั้นเราก็ใส่ตัวนี้เข้ามาปิด อีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราให้ดูภาพที่เราส่งประจำอ่ะหน้าตาพอเสร็จแล้วเป็นแบบไหนเนาะจะได้ให้ทางคนที่ละเอียดละเอียดแพ็คไป ไผ่ซางหม่นต้นใหญ่นะครับแบบขุดล้อมนะครับเลี้ยงไว้4 เดือนในที่ที่ติดแม่น้ำการดูแลอย่างดีมันก็จะได้ใหญ่แบบนี้นะครับขอบพระคุณในการติดตามอันนี้ขายปลีกอยู่ที่100 บาทต่อต้นนะครับถ้าจำนวนมากก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับ อันนี้เวลาเราจะส่งได้แค่10 ต้นต่อตะกร้าค่าส่ง300ครับ นะครับค่าส่ง300แล้วได้แค่10 ต้นเพราะว่าดูดิครับเนี่ยเต็มเลยตะกร้าโอเคนะครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ